แก้ปัญหา มันมองแล้วมันไม่ออกครับ ไม่ออกอย่างยั่งยืนนะพูดกันง่ายๆเวลานี้มีแผน แล้วก็บอกว่าเป็นแผนแม่บทซะด้วย ผมบอกไม่ใช่ที่คุณทำเนี่ยไม่ใช่แผนแม่บท มันเป็นแผนเกิดจากการทำจากแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ครับ ใช้เครื่อง คอมพิวเตอร์เวลานี้ศาสตร์อันนี้มันเจริญกว้างขวาง ออกมาเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ และนี่มันอยู่ที่หน้าจอ จะพิมพ์ออกมายังไงมันก็เป็นแผ่น A4 A อะไรก็แค่นั้นนะครับ ไอ้นี่อันตรายมากนะ เป็นแผนเป็นแนวคิด แผนแนวคิดครับ และไอ้นี่ไม่ใช่แผนแม่บท ไม่ใช่แผนยุทธศาสตร์ การที่จะขับเคลื่อนออกมานี่แหละครับ เราต้องการอะไรครับ เราต้องการรูปแบบที่เป็นรูปธรรมแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันคืออะไรจะทำยังไง ทำแล้วมันแก้ปัญหาได้ตรงจุดแก้ปัญหาได้ ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ก็ใช้ยุทธศาสตร์ปรับตัวอยู่ให้ได้กับธรรมชาติจะทำยังไง ไม่มีคำตอบครับ มีคำตอบจะสู้อย่างเดียวนะ8แผนของลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ย มียุทธศาสตร์จะสู้อย่างเดียวอะ ถ้าหลวงหวานวาดภาพสู้ได้หรือเปล่า ไม่เข้าใจธรรมชาติเอางี้ก็แล้วกัน ผู้ที่ทำงานด้านนี้เนี่ย ต้องรู้ทะลุปลุกโปร่งกับเรื่องราวของธรรมชาติ ธรรมชาติคืออะไรลมฟ้าอากาศเขาเกิดยังไงเขาแบบไหน ข้อมูลของอุทกภัยในอดีตในลุ่มน้ำเจ้าพระยาย้อนไป35ปีเกิดขึ้น13ปีอย่างรุนแรงครับ ปีพ.ศ. 2554 เป็นมหาอุทกภัยย้อนไปนั้นตั้งแต่ต้นถึงพ.ศ. 2523 ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง พระบาทสมเด็จพระอยู่หัวทรงลงมาเกี่ยวข้องหลายปีผมก็ขับเคลื่อนในการคิดแผนยุทธศาสตร์ออกแบบออกมาเป็นระบบ เวลาเมื่อปีที่ผ่านมาก็ยังใช้ เรื่องราวของยุทธศาสตร์ดูแลกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่ ไม่อย่างนั้นก็เจอกระเจิง50เขตท่วมหมดครับ ไอ้เนี่ย เขาเข้าใจหรือเปล่า ประวัติศาสตร์ในอดีตเกิดอุทกภัย13ปีใน35ปี กรุงเทพมหานครและจังหวัดปริมณฑล อนาคตต้องเกิดแน่ อนาคตต้องเกิดแน่ผมไม่รู้ปีไหนแล้วครับ น้องๆปี54เสมอเสมอก็ปี38เสมอเสมอก็ปี49ในอนาคตเกิดแน่ แต่ปีนี้ไม่เป็นไร ปีนี้ไม่เป็นไรปี55ไม่เป็นไร เพราะธรรมชาติเขาจัดแบบนี้ต้องติดตามธรรมชาติอยู่เข้าใจธรรมชาติรู้ทันธรรมชาติธรรมชาติคืออะไรลมฟ้าอากาศเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ เข้าใจเรื่องพายุกันหรือเปล่า เข้าใจเรื่องลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ร่องมรสุมที่เข้าภาคเหนือกันหรือเปล่ามันเป็นยังไง ก็ติดข้อมูลก็รู้กันหรือเปล่า แล้วก็มาวางแผนอะไรยังไงกัน อนาคตนะครับน่าเป็นห่วง กรุงเทพมหานครจังหวัดปริมณฑลถึงพระนครศรีอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทอง อนาคตน่าเป็นห่วง ต้องมีแน่ๆไม่รู้ปีไหน นะครับเพราะธรรมชาตินี่ไม่สามารถที่จะไปบอกกับเขาไปจัดการกับเขาเบาหน่อยนะไม่ใช่ เข้าใจธรรมชาติรู้ทันธรรมชาติแล้วเอาธรรมชาติมาเป็นตัวจับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสั่งสอนไว้ในที่ประชุมใหญ่ ปีพ.ศ. 2533 เราต้องเรียนรู้ธรรมชาติเรียนรู้ภัยธรรมชาติ ใช้ภัยธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นครูที่จะสอนเรา เวลานี้เขาใช้กันหรือเปล่า ภัยธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเป็นครูนะที่จะสอนเรา เป็นครูต้องศึกษาวางระบบสภาพปัญหาปัจจัยที่เกิดปัญหาให้ครบถ้วนให้ตกผลึก สภาพภูมิศาสตร์ภูมิสังคมสำคัญมากเลยนะครับ พระเจ้าอยู่หัวทรงใช้ศัพท์ว่าภูมิสังคมสั้นๆนี่แหละครับ ภูมิประเทศภูมิศาสตร์ บางระกำอำเภอบางระกำไปทำทำไมบางระกำโมเดล มันแก้ไม่ได้ มันแก้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นยุทธศาสตร์ทำยังไงจัดการสังคมให้อยู่ได้อย่างมีความสุข กับธรรมชาติที่จะมีมาทุกสถานการณ์ พระนครศรีอยุธยาหลายๆเขตหลายๆอำเภอสิงห์บุรีอ่างทองก็เช่นเดียวกันนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมปีที่ผ่านมา แต่ละช่วงแต่ละช่วงธรรมชาติก็สั่งสอนว่านี่ฉันจะไปอยู่ที่นี่นะ แล้วไม่ จะไปทำอะไรมาล่ะครับ จะไปคันกั้นทำคันกั้นน้ำเหรอ มันทำไม่ได้